โรนัลดินโญ่ ดานี่ อัลเวส และแม็กซี่ โรดริเกซ สร้างความประหลาดใจแก่บรรดานักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นเครือข่ายจากโรงเรียนทั่วโลก เมื่อพวกเขาทักทายสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส และประกาศการแข่งขันเพื่อสันติภาพ การแข่งขันกระชับมิตรจะมีขึ้นในวันที่ 10 ตุลาคม ณ สนามกีฬาโอลิมปิกในกรุงโรม คาดว่าจะมีตำนานนักฟุตบอล และดารานักฟุตบอลเด่นๆ ในปัจจุบัน ร่วมแข่งขันในครั้งนี้ การแข่งขันครั้งนี้จะเป็นนัดที่ 3 ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อสันติภาพ และถึงแม้การแข่งขันจะใช้ชื่อว่าสันติภาพ แต่การแข่งขันก็ไม่ได้สงบสันติทุกนัด ครั้งแรกจัดขึ้นในปีคริสต์ศักราช 2014 และครั้งที่ 2 ในปีคริสต์ศักราช 2016 ระหว่างการประชุมบรรดานักศึกษา โรนัลดินโญ่ ดานี่ อัลเวส และแม็กซี่ โรดริเกซ ได้มอบเสื้อกัปตันแก่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส สมเด็จพระสันตะปาปาทรงอวยพระพร ต้นมะกอก และลูกฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขันในวันที่ 10 ตุลาคมนี้